สวัสดีค่ะ วันนี้Nopparat Channel นะคะ จะพามาชมบ้านสวนของเราค่ะ อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะตำบลมิตรภาพค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นช่วงด้านข้างค่ะ ข้างๆฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ2ช่องค่ะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นสวนนะคะ ทางริมนี้จะเป็นบ่อน้ำค่ะ ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านค่ะหลังบ้านตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องก่ออิฐบล็อกขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นครัวทำเป็นห้องน้ำค่ะ ในโซนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อออกมาทำเป็นดาดฟ้าข้างบนนะคะ ตรงนี้เป็นหลังบ้าน เป็นครัว เป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนในบ้านกันนะคะ อันนี้เรายืนอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงค่ะ มี2ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนที่2จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ขนาดตรงนี้นะคะ ห้องนะคะจะเป็น 3.5 คูณ 3.5 เมตรค่ะ ห้องใหญ่นะคะ จะมีหน้าต่าง3บานค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ฝ้านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนฉาบค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กค่ะ ขนาด 2.5 คูณ 3.5 นะคะ ก็กำลังฉาบเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราสร้างได้ประมาณ 60% แล้วนะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะมาออกตรงข้างหลังบ้านค่ะ ในช่วงในโซนนี้ก็กำลังจะเทคานทำห้องน้ำทำห้องครัวนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องก่ออิฐบล็อกทึบทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะออกก่ออิฐบล็อกค่ะ